อัปเดตข่าวมหกรรมไหลเรือไฟโลก วันที่ 27 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม ริมฝั่งโขงหน้าวัดโพธิ์ศรี ชมการแสดงม่านน้ำสุดอลังการ ผสานแสงสี พลุสุดอลังการงานสร้างกันเลย ประกอบบทเพลงบอกเล่าเรื่องราวแสงไฟแห่งศรัทธา จัดเต็มวันละ 3 รอบเลยทีเดียวค่ะ ในเวลารอบแรก 18 นาฬิกา รอบ 19 นาฬิกา 30 นาที และรอบ 20 นาฬิกา 30 นาที ตลอดทั้ง 12 วัน 12 คืนกันเลยค่ะ รวม 36 รอบการแสดง โอ้แม่เจ้า ไหลเรือไฟปีนี้ไม่มาไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้มีงานวิ่งสะออนรัน 2025 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด อีสานนี้มีดีมากมาย มุ่งบอกเล่าเสน่ห์ของภาคอีสาน ผ่านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพริมฝั่งโขง เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมศรีโคตรบูรณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครพนม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้สัมผัสบรรยากาศการวิ่งยามเช้า เคล้าสายหมอกและแสงอาทิตย์อ่อนๆ ริมโขง ท่ามกลางความงดงามของวัฒนธรรมสองฝั่งโขงกันเลยค่ะ โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกาย แต่ยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตชุมชนริมแม่น้ำโขง เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนจังหวัดนครพนมมากยิ่งขึ้น